โยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็มีมาอีกแล้วในเกม Slither.io ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่านี่คือเกมหนอนงั้นเราก็จะตั้งชื่อกันเลย ตั้งชื่อว่า Nine Studio ไม่เอาเราเอาง่ายๆ NS เลยอะ ไม่ Nine Studio เราต้องตั้ง ต้องได้สักสี Let's go let's go let's move let's go let's go ว้าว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 พวกคุณจะมากินฉันไม่ได้หรอกไอ้เส้นตรงเส้นตรงขอบข้างล่างนี่คืออะไรอะไม่รู้อะมันคืออะไรอะมันอัปเดตใหม่หรืออย่างไร ฉันไม่เข้าใจ อุ้ยอุ้ยฉันเจอเพื่อน ฉันจะไม่กินคนอื่นฉันจะกินจุดจุดไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีอุ้ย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 เดี๋ยวนะ นี่มันซากสักปลักหักพัง โอ้ น่ากลัวอย่างยิ่ง ช่างน่ากลัว มันเข้าไป โอ้โห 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 อู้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 แม่จ๋าแม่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 ไม่เอาไม่เอาอุ้ยโอ้โหโอ้โหมันหนักหน่วงมาก มันหนักหน่วงมาก หนักมาก หนักมาก เธอไม่มีว้าโอ้โห เร็วแรงไปใหม่ งั้นทีนี้เราไปดีๆ เราไปดีๆ เรากิน เราไปดีๆ อย่าหนีฉัน อย่าหนีฉัน ทำไมฉันอยู่ข้างบนจังเลย บางทีบางสิ่งก็ต้องไปช้าๆ เนาะ ไปช้าๆ มันจะไม่มีใครเลยใช่ไหม มันจะไม่มีใคร ไม่มีใครมาฆ่าฉันหรอก ไม่มีทาง โอ้ยไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เธอเป็นคนม่วงนะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องมายุ่งกับกู ไม่เอา ไม่เอา หุย ใหญ่และดำ <laughs> ยาว ยาวใหญ่ โอ้เราออกไปดีกว่า เราเริ่มมาอยู่ตรงกลางแล้วมันก็ไม่เริ่มไม่ดีอ่ะ มีสิ่งสับปะรดโอ้ my god โอ้ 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 หนูไม่เอา หนูไม่เอา โอ้ย เมื่อไหร่จะได้ เราต้อง โกของคลิปนี้คือต้องได้ 10,000 ขอร้อง 10,000 อาจจะเยอะเกินไป เอาเท่าไหร่ เอา 5,000 ก็ได้อะครึ่งทาง ไม่มาไม่กลับไม่มาไม่หยุดแน่ๆ สวิตเซอร์แลนด์ เธอไม่ยอมจะมาต้องมายุ่งกับฉัน โอ้โห โอ้โห อย่าโลกมาก โลกมาก ลาภหาย เราเปลี่ยน skin ดีกว่า เราเปลี่ยนเป็นไทยแลนด์ ไม่ เราเปลี่ยนเป็น rainbow เราจะมา ช้าๆ และไม่หนักหน่วง ไปเรื่อยๆ อย่าหยุดไม่หย่อน ไม่หยุดไม่หย่อน โอ้โห นั่น โอ้ยแม่จ๋าช่วยหนูด้วย ช่วยด้วย มาแล้วมันมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 no โอ้ โอ้ นี่เดี๋ยวนี้ นี่ออกไป บางทีมันก็เริ่มไม่มีคนไม่เอา ไม่เอา ไม่เอามึง โอ้ บางทีก็เริ่มไม่มีคนนะจ๊ะ บางทีก็ง่าย มีง่ายไม่ได้แล้ว มีง่ายไม่ได้แล้ว โอ้ ย นั่นมันฟ้า ฟ้า โอ้ มาไม่ ถ้าเรา peaceful เกินไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆ นี่ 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 โลกมากลาภหาย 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 ไปตรงกลางดีกว่า แล้วว่าตรงกลางมัน หนักหน่วง ตรงกลางหนักหน่วง อุ้ย อุ้ย small small เราใส่ปานกลางดีกว่า เราไปนู่นเราไปนู่นเราไม่เอาใคร โอ้โอ้ โอ้แม่ แม่โอ้ โอ้ไม่ โอ้ no เอ้ยยังไม่ถึง1,000เลย ยังไม่ถึง1,000เลย ไม่เธอไม่ ขอร้องโอ้โหมัน หนักหน่วงโอ้500โอเค แค่นี้ก่อน และต่อมานะฮะนั่นก็คือเกม Agar.io เราจะมาครองราช Nine Studio นะจ๊ะ นี่พี่เหลืองมาแล้ว นั่นคืออะไรฉันเคยเห็นมาก่อน ฉันได้อะไรสักอย่าง โอเค การเป็นใหญ่ ต้องมากับความใหญ่ยิ่งโอ้โห ฉัน14แล้วเหรอ ทำไมมันน้อยอย่างเซิร์ฟเวอร์นี้ ไม่มีใครยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครโอ้ no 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 ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไม่ต้องมาโอ้ไม่ไม่โอ้ ฉันต้องมีอรรถรสฉัน ไม่มีตังค์ ฉันไม่มีตังค์อะไรเลย แต่ฉันมีนี่นะฉันมี จะเอาอะไรดีฉันเอาแมลงวัน แมลงวัน โอเค มา พร้อมจะจัดการ ทุกอย่าง ได้ทุกเมื่อ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ฉันทำอะไรไม่โอ้อันนี้มัน ฉันแบ่งออกมา กินสิลูกกินสิลูก ฉันเล็กเกินไปที่จะกิน เป็นไปไม่ได้ เอาของตัวเอง การที่ไม่มีคน ไม่ได้หมายความว่าเราจะ เล่นไม่ได้ ไม่เอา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  ไม่เอา I don't believe you I don't believe you ตายแมปแล้ว เราต้องเซฟที่นี่ ต้องคิดเอาไว้ว่า ถ้าฉันแบ่ง จะต้อง มีของเยอะ ได้เพิ่มพูนได้มากขึ้น โอ้ไม่ no ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันกลายเป็นสอง และฉันจะ combine ให้กลายเป็น หนึ่ง บางทีอยู่ตรงกลางแมปก็ไม่ดี บางที อยู่ตรงกลางแมปก็ดี สร้างพันธมิตร สร้างพันธมิตร เราสร้างพันธมิตร สร้างพันธมิตร โอ้ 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 เริ่มแหลก เริ่มช้า เริ่มช้าแล้ว คนนั้นคืออะไร สองคนนั้นคืออะไร หนู เจอหนู บางทีก็ใหญ่ไปก็ไม่ดี เล็กไปก็ไม่ดี แบ่งออกมาไว้ดีกว่า โว้ โอ้ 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 ไม่ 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 ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ชอบเธอ ไม่ชอบกลยุทธ์ ฉันไม่ชอบทุกอย่าง มันมาอีกแล้ว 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 พวกนี้ นี่ไม่เอา ไม่เอา ไม่กินพวกเธอ ไม่ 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 โอ้ไม่ ไม่ ไม่ เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นกับใคร ขอให้ได้500ต้องการ500ต้องการ500โอ้ โอ้ โอ้ ยำรวมมิตรเกมอะไรก็ไม่รู้ ฉันต้องไปให้ได้ ฉันต้องไปให้ได้ ไม่เอา ไม่ ฉันต้องการแบ่ง การแบ่งมันเป็นสิ่งที่ดี อื้อหือ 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 โอ้ไม่ ไม่ ไม่ พวกเธออย่ามาทำอย่างนี้กับฉัน ฉันรู้ แกต้องการอะไรจากฉัน ฉันรู้นะ บางทีแต่ละอย่าง ใกล้แล้ว มึงอย่าทำอะไรที่ไม่ดี ขอร้อง ขอร้อง โอ้ ขอกินหน่อย กินหน่อย โอ้ย กินไม่ได้ ไกลแล้วไกลความเป็นจริง ไกลความเป็นจริงโอ้ ไม่โอ้ no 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 I E O I E O I E O บางทีฉันก็รู้สึกงงกับแต่ละอย่างที่ฉันเล่นมากเลยนะฮะมันคืออะไรวะเนี่ย อะไรละเกมแนวตั้งเกมแนวนอนฉันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรามี experience แล้ว ดึง ดึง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  โกของเกมนี้คือ เล่นให้สุดใจ อยากได้สักร้อย ร้อยเลยอ่ะร้อยน่าจะร้อยน่าจะได้อยู่ มีความเป็นไป มีความเป็นไปได้ไหมมีเป็นไปได้ไหมเป็นไป ได้ไหมเป็นไปได้โอ้ ไม่เอา มาอีกแล้วนะจ๊ะ ดึงอุ้ย อุ้ย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบการที่มันยุกยุกหยี หยีหยีมันหยีหยีโอ้ โอ้ ไม่ดี ดึง ดึงดึง โอ้มันแหลกมันแหลกมันแหลกมากมันแหลกมาก มันแหลกมากมัน โอ้มันมอง ไม่ออก โอเค โอเค อะไรเกิดขึ้นไม่มีไม่รู้ Texture Pack Original เลยเนี่ย อู้ ดึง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  เฮ้ย อู้ โคตรเซียน โหมันอยู่ดีๆก็ช้า มันอยู่ดีๆก็ช้าไม่ โอ้อันนี้อีกแล้วไม่เอาไม่เอาฉันต้องการ stack ปกติ100ขอร้อง100นะจ๊ะ100นะจ๊ะ100นะจ๊ะ ดึงดึงโอ้โอ้ ใกล้แล้ว เราว่าไซส์ประมาณนี้ดีสำหรับประมาณแบบ40โอ้ ใหญ่ขึ้นมาแล้ว ดึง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  มันเร็วมันเร็วมันเร็วมากมันเร็วเกินไปไหม โอเค ช้าลง ซึ่งไม่ดีเลย100แล้ว โอ้ ไม่ยังไงก็ตามนะขอขอบคุณที่วัดรับชม คลิปวิดีโอนี้ กดทุกอย่างยกเว้นอันละอัน <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนาน กดทุกอย่างยกเว้น unsubscribe dislike และ report